เกษตรกรชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีเผย หลังทดลองปลูกมันหวานญี่ปุ่น พบว่าใช้เวลาปลูกไม่นาน หัวค่อนข้างใหญ่ขายได้ราคาดี นายพงษ์ทัศน์ภารวงศ์ประกอบศิลป์เกษตรกรชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์กล่าวว่า หลังจากที่ตนเองเริ่มประสบความสำเร็จในการปลูกพืชผักอินทรีย์ และสามารถมีผลผลิตวางจำหน่าย มีรายได้วันละกว่า 1,000 บาท ในช่วงกลางเดือนตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา จึงลองทำปลูกมันหวานญี่ปุ่น พื้นที่หนึ่งงาน ซึ่งเป็นการปลูกแบบอินทรีย์เช่นเดียวกัน เป็นการศึกษาและทำความเข้าใจกับการปลูกพืชชนิดนี้ เพื่อจะได้ทำการปลูกอย่างต่อเนื่อง และนำผลผลิตที่ได้ไปจำหน่ายต่อไป ภายหลังจากการปลูกไปแล้วประมาณ 2 เดือนครึ่ง ซึ่งเป็นเวลาที่ครบกำหนดเก็บผลผลิตก็พบว่าการปลูกมันหวานญี่ปุ่น ให้หัวขนาดค่อนข้างใหญ่ ซึ่งถือว่าไม่ใช่เรื่องยากเกินไป เพียงแต่ต้องทำความเข้าใจกับพืชชนิดนี้ ทั้งนี้คาดว่าผลผลิตในรอบนี้จะได้ประมาณ 500 กิโลกรัม ส่วนราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 35 บาท คาดว่าหากนำไปขายจะมีรายได้ประมาณ 17,500 บาท และหลังจากที่ขุดหัวมันไปจำหน่ายแล้ว ต้นของมันหวานญี่ปุ่นก็สามารถนำไปปลูกได้อีก โดยไม่ต้องซื้อต้นพันธุ์ใหม่ ขณะเดียวกันทางเกษตรอำเภอสว่างวีระวงศ์นอกจากจะมีการส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรทำการเกษตรอินทรีย์ ซึ่งจะให้ความรู้ตั้งแต่การเตรียมดิน การปลูก การดูแลรักษา และการทำการตลาดแล้ว ยังหาช่องทางการวางจำหน่ายให้กับเกษตรกรด้วย
เค
บัดนี้ก็ลงทะเบียนแม่นบ่